บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สลามยามเช้านะคะ นักเรียนชั้นป สาม ที่น่ารักทุกๆคนเลยอ่ะวันนี้กล่าวอัลฮัมดุลิลละห์และยัง ตื่นนอนแล้วอย่าลืมอ่านดุอาและกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ ที่อัลลอฮ์ให้ เรามีลมหายใจจนถึงวันนี้นะคะ มีลมหายใจได้มาเรียนวิชาภาษาไทยคาบแรกเลย <laughs> ใช่ไหมเดี๋ยวช่วงบ่ายนี้มาเจอวิชาการงานกับครูอีกนะอ่ะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเดี๋ยว นักเรียนคนใดที่ไม่เบื่อครูครูจะให้เกรดสี่อ่าเกรดสี่คนที่ไม่เบื่อคือคนที่ส่งงานครบนะคะและตั้งใจเรียนครูก็จะให้เกรดสี่ตอนนี้ครูให้เกรดสี่ทุกคนเลยอ่าแล้วแต่ใคร เบื่อหรือไม่เบื่อถ้าไม่เบื่อ อ่าเกรดก็ยังจะคงเป็นสี่เหมือนเดิมแต่ถ้าเบื่อไม่อยากส่งการบ้านแล้วไม่อยากฟังแล้วมันก็จะค่อยๆลดไปนะคะนักเรียน ตั้งใจหน่อยนะ เดี๋ยวไปในส่วนนี้เลย เราจะวันนี้เราจะทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ แบบทดสอบหลังเรียนของในหนังสือภาษาไทยของเราจะอยู่ในหน้าที่สี่สิบเก้า ในหน้าที่สี่สิบเก้านะคะนักเรียนเปิดหนังสือของตัวเองได้เลยนะ อ่ะมาดูซิตรงนี้ พยัญชนะต้นของคำในข้อใดมีอักษรครบทั้งสามหมู่ นั่นก็คือมีทั้งหมู่ อักษรอะไรคะอักษรสูงอักษรกลางและอักษรต่ำ นักเรียนลองดูซิ คอควายพยัญชนะต้นก็คือคอควายข้อนี้คอควายอยู่ในหมู่อักษรอะไรคะ ปอปลาอยู่ในหมู่อักษรอะไรขอไข่ หมู่อักษรอะไรนะคะนักเรียนสามารถขีดไว้ได้ไว้ได้เลยนะครูจะไม่เฉลยนะในส่วนนี้เดี๋ยวครูจะมาเฉลยให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งในวันจันทร์นะคะตอนนี้เอาความเข้าใจของนักเรียนก่อน ข้อที่สองรอเรือ อยู่ในหมู่อักษรอะไรไปดูในหนังสือตัวเองเลย ดูได้เลยในหน้าที่สี่สิบสามนะคะดอเด็กอยู่ในหมู่อักษรอะไรนอหนูอยู่ในหมู่อักษรอะไรนะคะ ข้อนี้ก็ไปดูเหมือนกันนะ เดี๋ยวครูจะไม่ไปเฉลยนะคะ ทีนี้มาในข้อที่สอง คำในข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์โททั้งหมดเลย เสียงวรรณยุกต์โททั้งหมดเลยนะคะเขาไม่ได้ถามถึงรูปโทนะเขาถามถึงเสียงเสียงอ่านอยู่ในเสียงโท นะคะะดูซิข้อไหนเอ่ย คำว่าป้า ป้าดูซิปอปลา ปอปลารูปโทจะอยู่ในเสียงอะไรคะ ปอปลา อยู่ในอักษรกลางรูปโทเสียงโท โอเค ข้อนี้แล้วนอหนูล่ะนอหนูเป็นอักษรต่ำรูปโทจะอยู่ในเสียงตรีแสดงว่าถูกต้องไหมข้อที่หนึ่ง ผิดอ่าไม่ใช่เขาต้องการเสียงโททั้งสองเลยนะคะนักเรียนสามารถไปดูในตารางหน้า สี่สิบสาม ได้นะในแบบทดสอบนี้เราจะขอพึ่ง อขอตัวช่วยดูตารางในหน้า สี่สิบสาม นะคะ แล้วข้อที่ สาม ข้อที่สาม ตรงนี้คำว่าไฟไหม้ มีเสียงวรรณยุกต์ตรงกับข้อใด ไฟ ลองผันดูซิ ฟอฟันอยู่ในอักษรต่ำนะคะไม่มีรูปอยู่ในเสียงสามัญ อ่ะ ไม่ หอหีบหอมอหอมอไอไหมไหมโทไม่หอหีบพยัญชนะต้นนะคะ อยู่ในเสียงสูงอักษรสูงรูปโทเสียงโท แสดงว่าคำว่าไฟนี้เสียงสามัญกับเสียงโท แล้วเราดูซิ ข้อนี้ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่คำไหนที่มีเสียงสามัญและเสียงโทนะคะก็ตอบข้อนั้น ต่อไปข้อที่สี่ คำใดมีรูปและเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกันอ่าไปดูซิ เสียงและวรรณยุกต์รูปและเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกันไปดูนะคะ ข้อที่ห้าข้อใดเป็นคำที่มีวรรณยุกต์ตรีทั้งหมดเลยอ่าข้อใดเป็นคำที่มีเสียงวรรณยุกต์ตรีทั้งหมดเลยนะคะอ่านักเรียนก็ไปดูเราต้องขอตัวช่วยตารางหน้าที่สี่สิบสามนะคะอ่า ตรงนี้ล่ะข้อที่หกคำที่ขีดเส้นใต้มีเสียงวรรณยุกต์ใดเขาไม่ใช่พระเอก คำว่าไม่ใช่มอม้าอยู่ในอักษรต่ำรูปเอกเสียงโท ต่อไปชอช้างอยู่ในอักษรต่ำรูปเอกก็เสียงโท แสดงว่ารูปเอกเสียงโท อ่า คำที่ขีดเส้นใต้มีเสียงวรรณยุกต์ใด เสียงวรรณยุกต์ใดคะอาครูเฉลยไปแล้วเมื่อกี้ รูปเอกเสียงโท ก็คือข้อนี้ใช่ไหมคะ เฉลยไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรค่ะเขียนไปเลย ข้อที่เจ็ดคำว่าคนเก่ง มีเสียงวรรณยุกต์ตรงกับข้อใด คนคอควายอยู่ในอักษร ต่ำ ไม่มีรูปเสียงสามัญ เก่งกอไก่อยู่ในอักษรกลางรูปเอกเสียงเอก แสดงว่าคำว่าคนเก่งนี้มีเสียงสามัญกับเสียงเอกนะคะเราไปดูซิข้อไหนที่มีเสียงสามัญกับเสียงเอกนะคะ ข้อที่แปดข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์เอกมากที่สุดเลย เสียงวรรณยุกต์เอกมากที่สุดเลยเวลาเราอ่านออกเสียงและเป็นเสียงเอกอะค่ะข้อไหนที่มีเยอะมากที่สุด อ่านี่ก็ต้องไปดูในหน้าสี่สิบสามนะคะตาราง นักเรียนสามารถขีดเขียนได้นะในแบบฝึกหัดของตัวเอง ขีดเส้นใต้เขียนเส้นใต้ไว้ ไม่ให้เราลืมนะคะ เขียนได้เลย เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นแบบฝึกหัดของเรา เราสามารถจะขีดเขียนอะไรก็ได้ แต่ให้เป็น ความรู้นะคะ อย่าไปขีดเขียนวาดภาพไร้สาระนะคะ ข้อที่เก้า ข้อความต่อไปนี้มีเสียงวรรณยุกต์ใดมากที่สุด ฉันรู้ดีว่าแมวไทยมีความสวยงามที่สุด คำว่าฉัน ฉันอยู่ในอักษร สูงใช่ไหมคะ ไม่มีรูปอยู่ในเสียงจัตวา ต่อไปคำว่ารู้อยู่ในอักษรต่ำ รูปโทเสียงตรี นักเรียนก็ทำแบบนี้เลยขีดแล้วก็เขียนไว้ ด้านบนนิดนึง แล้วเรามาดูซิเรามานับว่าเสียงอะไรที่มากที่สุดนะคะ ข้อที่สิบ ประโยคในข้อใดมีคำเสียงจัตวาเท่ากับประโยคที่กำหนด ดูซิ เสียงจัตวามีกี่เสียงในข้อความนี้ แล้วก็เราไปดูในข้อความที่เขาให้มา ข้อไหนที่เสียงจัตวาเท่ากับข้อความที่เขาให้มานะคะ เดี๋ยวนักเรียนทำแล้วก็ นักเรียนทำเดี๋ยวเดี๋ยวไปสู่หน้าครูก่อน หน้านี้ นักเรียนทำให้ครบทั้งสิบข้อแล้วก็ส่งครูนะคะส่งครูภายในวันอาทิตย์และวันจันทร์เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะคะสำหรับนักเรียนที่ไม่ส่งครูจะไม่ทวงแล้วนะเพราะว่านักเรียนก็คงรู้ตัวเองนั่นแหละนะ อย่าให้พ่อแม่ต้องเหนื่อยใจนะคะและอย่าให้คุณครูต้องเสียใจด้วยนะคะ เราอยู่ป สาม แล้วจัดการชีวิตตัวเองได้แล้วนะขนาดกินข้าวเรายังเคี้ยวเองเลยนะคะนักเรียนดังนั้น การบ้านของตัวเองไม่ต้องให้ผู้ปกครองไปจ้ำจี้จ้ำไชเรารู้หน้าที่ของเรานะ ต้องมีความรับผิดชอบด้วยนะคะ คะแนนก็ได้ตัวเราทั้งนั้นเลยไม่ได้คะแนนของที่เราเรียนทุกวิชามันได้กับเราทั้งนั้นเลยไม่ใช่ได้พ่อแม่ทีอ่ะไม่ได้ไม่ได้ครูด้วยใช่ไหมคะดังนั้นได้ตัวเองเต็มๆเลยตัวเองก็ต้องดูแล มีความรับผิดชอบด้วยนะอ่ะสำหรับวันนี้ครูสั่งการบ้านในแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่สี่สิบเก้า และห้าสิบแล้วก็ใน สมุดนิดนึงในสมุดหน้านี้เดี๋ยวไปไปดูกันพร้อมๆอ่ะมาดูการบ้านในสมุดนะคะ การบ้านในสมุดหน้านี้เลย การบ้านในสมุดครูจะให้นักเรียนคัดคำคำเหล่านี้ทั้งหมดสิบห้าคำนะคะ แล้วก็ เขียนหัวข้อด้วยให้นักเรียนฝึกอ่านคำที่มีวรรณยุกต์ต่างๆในชีวิตประจำวัน แล้วก็เขียน คัด ขึ้นฉ่ายบรรทัดแรกนะคะสายหน้า บรรทัดละสามคำนะคะนักเรียนบรรทัดละสามคำพอถ้าเราเขียนบรรทัดหนึ่งห้าคำเราจะเขียนไม่พอนะคะดังนั้นเขียนบรรทัดบรรทัดละสามคำพอนะคะคำแรกคือขึ้นฉ่ายสองสายหน้า ฝ่าฝืนผืนผ้า ขาก๊วยก๋วยเตี๋ยวเที่ยวถ้ำน้ำท่วมต้วมเตี้ยม จ่ายแจก คุณปู่ผู้ใหญ่ใต้ฝุ่น วุ่นวาย ยุงก้นปล้องอ่ายุงยุงก้นปล้องอันนี้ยุงยุงที่มันกัดเราอะค่ะ อ่ะทีนี้นักเรียนเขียนลงในสมุดทั้งสิบห้าคำเลยนะคะแล้วก็ เมื่อเขียนสิบห้าคำเสร็จแล้วแผ่นต่อไปนำคำมาแต่งประโยคโดยที่อีกแผ่นหนึ่งนักเรียนเขียนว่าแต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้สิบประโยค เมื่อกี้มันมีสิบห้าคำใช่ไหมคะดังนั้นครูให้นักเรียนเลือกมาสิบคำนักเรียนจะเอาคำไหนที่ จะนำมาแต่งประโยคเลือกมาสิบคำพออ่ะนี่สมมุติข้อที่หนึ่งเขียนเลขไทยแล้วก็วงเล็บนะคะครูยกตัวอย่างให้คำว่าขึ้นช่าย ขึ้นช่ายแล้วก็เท่ากับบรรทัดต่อไปเท่ากับป้าออนชอบกินผัดกุ้งใส่ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายมันจะอยู่ลักษณะคล้ายๆกับผักชีนะคะแต่มัน ลำต้นมันใหญ่กว่าผักชีและกลิ่นมันฉุนกว่าผักชีนะคะเขาจะชอบนำมาใส่ในพวกยำพวกผัดนะคะ ทีนี้พอข้อที่สองนักเรียนก็เขียนเหมือนเดิมเลยเลขสองไทยแล้วก็วงเล็บจะเอาคำอะไรก็เขียนไปและบรรทัดต่อไปก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับและแต่งประโยคเลยนะคะครูลืมบอกว่าคำที่นักเรียนนำมาแต่งประโยคอย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยขีดเส้นใต้ด้วยไม้บรรทัดนะคะขึ้นช่ายตรงนี้ก็ขีดเส้นใต้เอาไว้ แล้วก็สำหรับวันนี้ ครูมีการบ้าน สองเรื่องให้นักเรียนใช่ไหมคะคือเรื่องที่หนึ่งจะเป็นแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ แล้วก็ในสมุดนะคะในสมุดคือเขียนคัดคำสิบห้าคำหลังจากนั้นเอาคำเหล่านี้ไปแต่งประโยคแค่สิบคำนะคะครูกำหนดส่ง แบบฝึกหัดนั้นครูกำหนดส่งวัน วันอาทิตย์ แล้วก็แต่งประโยคกับเขียนสิบห้าคำครูกำหนดส่งวันอังคารนะคะ นักเรียนอย่าให้เกินเวลานะอ่าเพราะว่าเดี๋ยวพอครูจะเข้าสู่บทเรียนใหม่มันมันจะไม่ทันนะคะ มันจะทำให้นักเรียนเองที่จะเครียดและหนักสำหรับเราเองนะคะ ดังนั้นพยายามเคลียร์เลย การบ้านวันนี้มีวิชาอะไรพยายามทำให้เร็วที่สุดเลย แล้วก็อย่าลืมสิ่งสำคัญคืออย่าลืมส่งให้ครูทำเสร็จแล้วส่งให้ครูเลยนะคะสำหรับวันนี้ครูไปก่อนแล้วนะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์